รู้สดด้วยวาจาของคุณผกามาศเจริญพันธ์ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ ขอเชิญคุณผกามาศเจริญพันธ์เลยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวผกามาศเจริญพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 จังหวัดสุรินทร์ พรรคภูมิใจไทย ดิฉันขอขอบพระคุณท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ ที่มาตอบกระทู้สดค่ะ เนื่องด้วยในขณะนี้นะคะ ประเทศไทยได้ประสบอุทกภัยอย่างหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานโซนลุ่มน้ำโขง และภาคใต้ เช่น จังหวัดสตูลนะคะ ส่งผลให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องประชาไทยเป็นอย่างมาก โดยในเรื่องความช่วยเหลือต่างๆนั้น เราต่างก็ได้ทราบกันดีนะคะ ว่ามีทางภาครัฐนะคะ ได้ประสานไปทางภาคเอกชนนะคะ เป็นไตรภาคีได้เข้าไปช่วยกู้สถานการณ์เฉพาะหน้านี้แล้ว แต่ผลกระทบต่อเนื่องจากปัญหาอุทกภัยค่ะ ยังส่งผลให้หลายบริษัทต้องปิดกิจการ รวมทั้งบางโรงงานอาจจะยังไม่สามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้ ดิฉันอยากสอบถามผ่านทางท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ว่าทางกระทรวงแรงงานนั้นจะมีมาตรการความช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนในภาคแรงงานทั้งในและนอกระบบ รวมถึงผู้ประกอบการที่ได้รับความเสียหายในเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยเฉพาะหน่วยงานประกันสังคมนั้นจะมีการเยียวยาอย่างไรค่ะ
เป็นคำถามที่หนึ่งนะครับ ขอเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎรที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัวผมเองก็จะขอชี้แจงให้กับสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ทราบนะครับ ว่าจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี และจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ไปดูแลนะครับ ผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากอุทกภัยทางภาคเหนือมาตั้งแต่จังหวัดน่าน นะครับ แพร่พะเยา แล้วก็ไปที่เชียงรายนะครับแล้วก็อาจจะมีทางภาคเหนือซึ่งมีสุโขทัย มี ทางพิษณุโลก นะครับแล้วก็พิจิตรซึ่งขณะนี้ ก็ เลยไปถึงจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตากนะครับซึ่งได้รับผลกระทบทั้งหมด ซึ่งแน่นอนครับทาง ประกันสังคมเรา มีออกมาตรการในการที่จะ ดูแลผู้ประกันตนนะครับโดยเฉพาะ ผู้ประกันตนตามมาตรา 3339 นะครับ ก็เราสามารถทางประกันสังคมจะ ให้ ช่วยเหลือเยียวยา 50% ของค่าจ้างในแต่ละวันที่ผู้ประกันตน เสียหายถึงแม้ว่าผู้ประกันตนรายนั้นยังทำงานหรือไม่ได้หยุดไม่สามารถไปทำงานได้ เราก็จะ เยียวยา 50% ของค่าจ้าง ในแต่ละวันของผู้ประกันตนเป็นระยะเวลาไม่เกิน180วัน ซึ่ง นอกเหนือจากนั้นทางกระทรวงแรงงานเราก็มีการเดินทางไปมอบถุงยังชีพนะครับ ให้กับจังหวัดต่างๆที่ประสบกับอุทกภัย โดยเฉพาะ เราได้ มีผู้ให้การสนับสนุนโดยบริจาคน้ำดื่มไปในจังหวัดต่างๆแล้วเนี่ย ถึง 105,000 ขวดไซส์ขนาดไซส์ 1.5 ลิตรต่อขวดนะครับ และ ทำข้าวกล่องแจก ไม่น้อยกว่า 5,000 กล่องนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น หลังจาก อุทกภัยผ่านไปแล้วเนี่ยกระทรวงแรงงานเรามีหน้าที่ก็คือเข้าไปช่วย ซ่อมแซม บำรุงรักษา โดยเฉพาะ บ้าน ที่เกิดอุทกภัยระบบไฟในบ้านเสียหาย ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราได้มีการระดมช่างในทุกจังหวัดของภาคเหนือเข้าไประดมช่วยซึ่งขณะนี้เรากำลังปฏิบัติการอยู่ที่ จังหวัดเชียงรายซึ่งตัวผมเองเมื่อวานนี้ก็ได้ลงพื้นที่ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งยังไปไม่ถึงที่แม่สาย ซึ่งแม่สายผมก็มีกำหนดว่า เราจะลงไปในวันที่4คือสัปดาห์หน้าทำไมยังไป แม่สายเพราะว่าแม่สายนี่เจอกับปัญหาที่หนักแล้วไม่สามารถที่จะเคลียร์พื้นที่ให้พวกเราเข้าไปซ่อมบำรุงได้การซ่อมบำรุงตรงนี้เราจะมีการ ดูเรื่องระบบไฟฟ้าในบ้าน ซ่อม สำหรับ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับภาคการเกษตร และที่สำคัญคือยานพาหนะโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เราก็จะไปทำการถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ซ่อมบำรุงให้ นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ทางกระทรวงแรงงานเราก็ได้ขอรับบริจาค จากบริษัทต่างๆที่ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหารแห้งนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหัวเทียนหรืออุปกรณ์สายไฟฟ้าต่างๆซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็ กำลังดำเนินการ ขอการสนับสนุน และที่ประเด็นผมอาจจะตอบเลย ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติไปเลยนะครับว่า และโดยเฉพาะในขณะนี้ทางประกันสังคมเราก็จะมีการลงนามใน MOU กับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ ในเรื่องของการช่วยเหลือ เงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำ ให้กับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 และ 40 ซึ่ง เราจะให้ คนหนึ่งกู้ ไม่เกิน2ล้านบาท ในวงเงิน 10,000 ล้านบาทที่ประกันสังคมจะ ลงนาม MOU กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งตรงนี้อัตราดอกเบี้ย ใน 5 ปีแรกคือ 1.59% นะครับ ส่วนในปีที่ 6 ถึงปีที่ 8 ก็ MRR -2 ปีที่ 9 เป็นต้นไปก็คือ MRR -0.5 ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นการบรรเทาเบาบางนะครับสำหรับการที่จะ ช่วยให้กับผู้ประกันตน ของประกันสังคมนะครับขอตอบเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญคุณผกามาศเจริญพันธ์ตามเป็นครั้งที่สองครับเชิญครับ
ค่ะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะในสถานการณ์โลกที่มีสภาพอากาศแปรปรวนนะคะแน่นอนว่าจะต้องมีภัยพิบัติเกิดขึ้นอีกในอนาคตทางกระทรวงแรงงานมีมาตรการรองรับหรือ emergency plan ไหมคะ อย่างเช่นใน part ของแรงงานที่อยู่นอกระบบประกันสังคมเนี่ยค่ะเราจะมีอะไรที่จะช่วยเยียวยาคนกลุ่มนี้ไหมคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก่อนที่จะจบคำถามดิฉันอยากจะฝากทุกท่านไว้นะคะว่าโลกของเราเนี่ยอยู่ในยุคโลกเดือดแล้วนะคะย่อมเกิดสภาพอากาศแปรปรวนขึ้นทุกวันนะคะซึ่งแม้ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติค่อนข้างต่ำกว่านะคะประเทศอื่นแต่ก็คงหลีกหนีไม่พ้นนะคะเราจึงจะต้องเตรียมแผนเพื่อที่รองรับเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ไม่สามารถที่จะรีรอเพียงแต่ไปกู้ภัยเมื่อเหตุได้เกิดไปแล้วดิฉันจึงอยากขอฝากให้ทางรัฐบาลและภาครัฐนะคะได้พิจารณาดำเนินเพื่อสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ครับ ก็ ขอขอบคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับที่เคารพแล้วก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่สองซึ่งเป็นคำถามที่ถามผมว่าตอบยากไหมผมเรียนตรงไปตรงมานะครับเป็นคำถามที่ตอบยากมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว คำว่าโลกเดือดหรือ climate change ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่า ปัญหาของ อุทกภัยก็ดี วาตภัยก็ดี จะเกิดความรุนแรง ขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราก็จะเห็นว่า นะครับ ไต้ฝุ่น ลูกที่ ใหญ่ที่สุดในรอบ 70 ปีก็พัดเข้ามาสู่ ภูมิภาคของเรา ในระยะเวลาที่ผ่านมาไม่นาน ซึ่งสร้างความเสียหายให้ทั้งประเทศญี่ปุ่น จีน แล้วก็ประทางประเทศเมียนมาและเวียดนาม ซึ่งเกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ยังดีครับประเทศไทยเราก็เจอพายุท้ายๆแต่นั่นนะครับ ด้วยความที่ปีนี้ เราก็มี เจอกับพายุ เข้ามาในภูมิภาคนี้หลายๆลูกด้วยกันซึ่งขณะนี้ก็เห็นอยู่นะครับว่า ก็มีพายุเข้ามาซึ่งถึงแม้จะเป็นแค่มรสุมก็ทำให้จังหวัดเชียงใหม่เรา จังหวัดลำปางของเราลำพูนของเราเริ่มประสบอุทกภัย แน่นอนครับกระทรวงแรงงานเราก็มีการที่จะ คุยและพูดถึง การสร้างอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพอิสระ ซึ่งตัวผมเองก็ได้กำชับ ผ่าน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานไปว่าการที่เราจะ พูดถึงการสร้างอาชีพอิสระ สิ่งที่เราจะต้องเอามาเป็นเป้าหมายและหลักในการที่จะ หารือกับกลุ่มผู้จะประกอบอาชีพอิสระในแต่ละตำบลซึ่งนโยบายของกระทรวงแรงงานแล้วนะครับ1ตำบล1กลุ่มอาชีพอิสระโดยให้ยึดถือนโยบาย BCG ก็คือ Bio Circular และ Green เราจะพยายามใช้วัสดุที่เป็นของธรรมชาติที่เราหาได้ ในพื้นที่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นตำบล อำเภอหรือในหมู่บ้าน เข้ามาเพื่อทำการประกอบและใช้และเมื่อใช้เสร็จสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ นี่ก็คือเป็นการช่วยในการลดเรื่องของสภาวะคำว่าโลกร้อน และอีกส่วนหนึ่งก็มีการรณรงค์และหารือกับ ผ่านไปทาง อาสาสมัครแรงงานซึ่งของเรามี1ตำบล1อาสาสมัครแรงงานเราก็จะพยายามให้ความรู้ความสามารถแล้วก็ให้ข้อมูลว่า อาสาสมัครแรงงานเราควรจะเข้าไปแนะนำอย่างไรในการที่ปัจจุบันนี้ในการที่จะรณรงค์ในเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการที่จะ ลด โลกร้อนให้ได้ ซึ่ง ตัวผมเองถึงแม้กระทรวงแรงงานเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับ การดูแลเรื่องของสภาวะแวดล้อมแต่เราก็เป็นส่วนที่จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง ในการที่จะ เข้าไปเกี่ยวเพราะผู้ใช้แรงงานถึง40ล้านคน ยังไงไม่ว่าธุรกิจอะไรหรือกิจกรรมอะไรหรือธุรกรรมอะไร ผู้ใช้แรงงานทั้ง40ล้านคนนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวเนื่อง ไปในทุก มิติ ทุกกิจกรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางกระทรวงแรงงานโดยผ่านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็พยายามที่จะไปให้ความรู้ว่าอะไรควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำและอะไรที่คิดว่าเมื่อเราทำไปแล้วไม่สร้างมลภาวะ ให้กับ โลกใบนี้หรือประเทศของเราให้มากกว่าที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งตัวผมเองในอดีต ขอย้อนเล็กน้อยนะครับเคยอยู่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราก็ได้มีความคิดและมีการกระทำว่า ถ้าการท่องเที่ยว เราจะมีการท่องเที่ยวอย่างไรในการลดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาอยู่ที่กระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานก็เป็นอีกส่วนหนึ่งโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่จะต้องไปเชื่อมต่อกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งเราก็จะเป็นผู้ที่กำหนดหลักสูตรและนำไปปฏิบัติและบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราก็จะเป็นผู้จัดการอบรม หรือสัมมนาให้กับแรงงานต่างๆเหล่านั้น ซึ่งถ้าเราให้ความรู้เป็นเบื้องต้นไปกับผู้ใช้แรงงานแล้ว ผมมั่นใจนะครับ เราสามารถลดเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้ ลดเรื่องของสภาวะแวดล้อมของโลกได้ แต่ที่นอกเหนือไปกว่านั้น สิ่งที่พวกเรากำลังสร้างหนึ่งอาชีพ อิสระต่อหนึ่งตำบล เราพยายามปกป้องเพื่อให้ไม่กระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ผมถึงให้นโยบายกับ ทางแต่ละตำบลว่าเอานโยบาย BCG มาเป็นตัวจับ เมื่อจับได้แล้ว ผมเชื่อว่าเราเอาธรรมชาติมาใช้ไม่รบกวนสิ่งที่นอกเหนือธรรมชาติและไม่ไปรบกวน สิ่งที่จะทำให้เกิดธรรมชาติให้ผิดเพี้ยน นั่นก็คือจะเป็นที่มาของการ ช่วยเหลือและสนับสนุนการ ต่อสู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือ climate change ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ คุณผกามาศไม่ติดใจแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าจบกระทู้ถามสดที่ <coughs> 2ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคุณผกามาศเจริญพันธ์นะครับ